ปิ่น เก็จมณีเปิดโหมดเศร้า โพสต์ภาพบ้านห้องนอนที่คุ้นเคย บอกคิดถึงมาก แม้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว วันธนสิน หลังมีภาพปิ่น เก็จมณี เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเดิมของตัวเอง พิชัยรณรงค์สงคราม รวมทั้งยังมีการ unfollow อินสตาแกรมของเจเจตลิน ซึ่งฝ่ายชายก็ unfollow ด้วยเช่นกัน ล่าสุดใน ไอ จี Story ส่วนตัวปิ่น เก็จมณีได้โพสต์ภาพจากมุมต่างๆในบ้าน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Missing Home ก่อนจะโพสต์อีกภาพเป็นรูปห้องนอน ระบุข้อความว่า Missing my room และใส่อิโมจิหน้าเศร้า เชื่อว่าเพื่อนพ้องและแฟนๆ ที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าว ต้องส่งกำลังใจให้คุณแม่ปิ่นอย่างล้นหลามแน่นอน ขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ